ผมก็
นี่นี่ของของดี
อ๋อครับ
ผู้ใดอยากรวยอยากโชคอยากมีวาสนามีแก้วแหวนเงินทองหนึ่งซื้อเลขขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งผิดผิดถูกถูกเอานี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมสิ ถามทีมงานให้เพิ่นว่าเบอร์โทรมันแบบใดแท้เพราะว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่เรื่องนี้
ไปใส่เด้อคุณโยมเด้อ
ว่าโทรไปก็บ่ติดจังซี่นะครับ
เอาตะกรุดช้าง
ครับ
ที่หลวงปู่กำไว้เนี่ย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิถามผู้ผู้เพิ่นถ่ายให้ครับ
เป็นพรอันประเสริฐเด้อ แต่ว่าให้คุณโยมคิดดีเลย
อ่า
ดวงของคุณโยมยังบ่ถึง
ผู้ใดอย่าง
ไม่รู้
ศรีสะเกษบ่มี
กะ อุทิศบุญไปเรื่อยๆ
ศรีสะเกษนะ
มันอยู่แต่
บ่โดน
คนศรีสะเกษเขาบ่ได้
รู้อยู่แต่มันมันอยู่ในนี่
อ่าบ่โดนคุณโยมก็สิมีความสุข
จำไม่ได้ ในคลิปบอกดูในคลิปเลย
เพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นโทรไปหาก็บ่แม่นเบอร์นี้
ใช่แต่แกไม่รับสาย
นะ
คนโทรเขาเยอะ
ฮัลโหล
โอ้บ่บ่รับบ่รับเพิ่นว่า
รับอยู่แต่คนโทรเขาเยอะสาย
อ๋อคนคนโทร
ฮัลโหล
มันซ้อน
เข้าหลายสายมันซ้อนอาจจะบ่ได้รับนะครับ
เออป่าปะทะปู่ประทายแล้วลูก
โอ้นั่นรับรับผมครับ ผมมีเบอร์นั่นแหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเพราะว่าอยู่ในเหตุตรงนี้ก่อนนะ
ครับครับ
ปู่ประทายมีอะไรลูก
มันอาจจะคนโทรเข้าหลายแล้วสายมันซ้อน
โอ้อยาก อยากได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคนกับช้าง
ผมก็บ่รู้นำเด้อผม
มาถ่ายทำอยู่นะลูกนะเอาแค่นี้ก่อนนะลูก
เพราะว่าผมก็บ่เคยเห็นตัวเราจักเทื่อผมบ่ได้ไปถ่ายเราเองนะมันเป็นคลิป คลิปเพิ่นส่งมาให้นะครับ
นี่
ครับ
ก็ได้อีกแล้ว
ครับ
คนกับช้างต้องหาเยอะๆเนี่ย
ครับ
นี่ลูกเอ๋ยที่หลวงปู่ ถือเนี่ยเป็นมงคลแก่ลูกนะ แก่ทุกคนแก่ เอฟ ซี ทุกคนที่อยากได้ของใหญ่ คำว่าของใหญ่ก็บุญใหญ่โชคใหญ่โชคน้อยไม่มีคือคนกับช้างนี่หรือว่าอิสินิสารทิศเกนพองพอง เกสรพารวย ทีมงานมา นำสะพานบุญมาถึงที่อำเภอประทายตัวนี้รู้สึกว่าลูกจะได้มองเห็น ของดีก็คือ ตะกรุดช้าง ตะกรุดช้างแล้วก็มี
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ที่หลวงปู่ประทายถืออยู่เนี่ยเป็นคุณค่ามหาศาลนะลูก ที่บอกว่าใครอยากรวยรวยใหญ่นะลูกนะ วันนี้ไม่รวยวันหน้าขอให้ลูกคิดดีว่าสาธุปู่ประทายช่วยลูกด้วยนะ สิ่งของที่ปู่ประทายจับอยู่ในเป็นคุณและค่ามหาศาลลูก อย่าทุกข์ใจ ถ้าทุกข์ใจก็คิดถึงปู่ประทายแล้วก็คน อีสานทิศแก่น
บ่าวอีสานที่แก่น
เอ่อแล้วก็หนุ่ม
ไอ้พองพอง
หนุ่มคนกับช้างแล้วก็
ครับ ออนซอนถิ่นอีสานไอ้พองพอง
อ่าออนซอนถิ่นอีสานพองพองแล้วก็เกสรพารวยคิดถึงตรงนี้มันเชื่อมั่นว่าปู่ประทาย
เจสอนพารวย
ต้องแล้วก็ปู่จำลองอยู่ด้วยกันตรงนี้นะลูก องค์นู้น ก็มีดีมาก องค์หลวงปู่ประทายก็ ก็มีดีทุกคนทุกรูปทุกองค์โดยเฉพาะผู้เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ได้ไต่กันเนี่ย คือพูดง่ายๆก็เพราะหนุ่มพองพองหนุ่มทิดแกน เกษาพาเกสรพารวยแล้ว
เจซ่อน
อืม
ก็
เกสรค่ะ
เกสร
เกสรแปลว่าดอกไม้เนาะ
เกษา
ครับ
ดอกไม้พารวย ดอกไม้นำไปบูชาคุณพระคุณเจ้า บูชาเทพเจ้าเราเทวาโอ้ดีมากเลย โดยเฉพาะคนกับช้าง
สาธุ
คนกับจ้างคนนี้นะแต่มีดีทุกคนมีบุญเกิดมามีวาสนาเราจะทำยังไงให้บุญกับวาสนาอยู่คู่กับเรา ดังนั้นลูกทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
ปากกา
นำนำของที่ปู่จับอยู่ตรงนี้
ใช่นะ นะ
ปากกา
ถ้าบุคคลได้ไม่ใช่บุคคลจะเสียใจ
ตรงนี้ปากกาแน่นอนอยู่เดี๋ยว
นะเพราะว่าในเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย หลวงปู่จิตมันเต็มนะลูกนะจิตเต็มเมื่อจับของตรงนี้ เป็น เขาเรียกว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์อยู่ในตรงนี้เหลือสาม เหลือสามหนึ่งโลกจะมีโชคลูกทุกคนเอาไปใช้หนึ่ง สุขภาพแข็งแรงสอง ครอบครัวมั่นคงสามกิจการรุ่งเรืองสี่ เสี่ยงโชค เสี่ยงโชคเนี่ย บางทีมันโชคนี่มันไม่แน่นอนนะลูกแต่ว่าได้ของไปครองเนี่ยได้ของช้าง ได้ของปู่บาทายไปครองเนี่ยลูก เขาเรียกว่าหนึ่งมีบุญสองมีวาสนา สามจะเป็นเศรษฐีสี่จะมั่งมีสีสุข ก่อนจะดีลูกต้องคิดดีนะ สาธุข้าพเจ้าเด้อได้ของปู่ประทายที่ถืออยู่ตรงนี้ ขอให้ครอบครัวของลูกลูกชื่อนี่นามสกุลนี่นะ ลูกต้องขอพร แล้วก็ขอให้คนถิ่นอีสานทิศแก่นไอ้พองพองแล้วก็คนกับช้างแล้วก็เกสรพารวยจะมีแต่ความเจริญขอความต้องข้าพเจ้าด้วยนะ ขอพรจากคนที่เป็นสะพานบุญให้แล้วก็และลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ประสาทประสิทธิ์ความดีให้ลูก ดังนั้นที่ หลวงปู่ประทายเนี่ยกรรมอยู่ตรงนี้ ไม่ว่ากรรมเฉยๆนะลูกนะมาเนี่ย เป็นสะพานบุญให้ลูกคือเสี่ยงโชคหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่งนะลูกนะ
อืม จำไม่ได้ปู่เขียนให้นะครับ
อ่าเจ็ด อ่า
เห็นไหมกูแล้วเขียนในฝ่ามือเออครับ
อ้าวเจ็ดแปดหนึ่งนะข้างล่างสิบสี่นะ อ่า เจ็ด แปด หนึ่ง
เป็นประตูใช่ไหมครับ
สิบสี่ ถ้าไม่ได้สิบสี่มันจะเป็นสิบหก แต่ว่าเอาแค่นี้ละลูก
ไม่ต้องหลายตัวนะปูเนาะ
ไม่ต้องหลายตัว
นะครับอ่ะนะครับผมของปู
อ่าโยมที่โทรมามาเมื่อกี้นะอยากได้ตะกรุดช้างก็ติดต่อคำพองพองหรือคนกับช้างทีมงานเดียวกันหมดนะ ดังนั้นก็ได้คู่หนึ่งนะลูกนะ แต่ว่าลูกต้องเอาสามมันจะเป็นข้างหม้ออยู่ลูก อันหนึ่งก็ไม่แพงมั้งสามร้อยห้าสิบใช่ไหม
ครับผม
เออนั่นแหละลูกได้แค่นี้ก็ประเสริฐแล้วลูกนะได้ได้สามสามอย่าง มันเป็นสามก้อนเศร้านะลูกนะสามก้อนเศร้าลูกอย่าเอาอันเดียวแต่อันเดียวก็ได้อยู่นะแต่ ปู่อยากให้ได้สามอัน เออไปครอง เอาสามอันเลยนะลูกนะ ลูกจะเพราะว่าสามก้อนเศร้านะมันจะข้างหม้ออยู่ลูกถ้าอันเดียวเนี่ยมันจะข้างหม้อไม่อยู่นะลูกนะหลวงปู่อยากให้ลูกรวยกันทุกคน ไม่ มันไม่มากหรอกลูกแค่สาม ห้าศูนย์นะ ไม่มากเลย ปู่อยากให้ลูกเอาไปใช้สามอันสามก้อนเศร้านะติดต่อมาเนี่ยจากทีมงานปู่ก็รู้ว่าลูกๆทุกคนจน แต่เอาของปู่ไปใช้แล้วรวยกันทุกคนวันนี้ไม่รวยวันหน้า ไม่นานหรอกลูกนะรวยแน่นอนอธิษฐานจิตให้ดี ของที่มันเสื่อมได้ต้องสั่งต่อนะลูกนะ อ่าถ้าเอาตลอดไปมันจะมีอีกชุดหนึ่ง แต่ถ้าเอาปีต่อปีเนี่ยมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะลูกนะ ดังนั้นคนกับช่างหามาให้ปู่ได้ปลุกเสกอธิษฐานจิตเต็มร้อยเนี่ยในพรรษาเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนไม่ไปข้างคืนที่ไหนอยู่ตรงนี้แหละลูก มันมีจิตเต็มเมื่อจิตเต็มแล้วสมาธิของปู่ประทายเนี่ย มันเต็มเมื่อเต็มแล้วลูกจะใช้ของเนี่ยมันจะเป็นมีโชคมีชัยมีวาสนา แก้สิ่งที่ไม่ดีใครถูกของโดนของใครชอบลองชอบของถูกหวยผิดผิดถูกถูกชื่อตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งไม่ตรงเสื้อเอาไปลูกบูชาไปสามอัน ลูกจะโชคดีมีชัยนะลูกนะเนี่ยอ่าคำพองพองแล้วก็หนุ่มอีสานทิศแก่นหรือว่าคนกับช้างเนี่ย สั่งนะลูกมีแต่ครูบาอาจารย์ทุกลูกที่ปลุกเสกในพรรษาเนี่ยมันจะมีพลังสูงนะลูกนะ ดังนั้นหลวงปู่คิดว่าเงินเนี่ย แค่ไม่กี่ร้อยเนี่ยลูกได้ของดีไปสามก้อนเศร้านะลูกนะสั่งสามเลยนะลูกนะ สั่งทีลานก็ได้ประโยชน์ก็ได้ดี สาม ห้าศูนย์เนี่ยสามร้อยห้าสิบเนี่ยนะลูกนะมันไม่แพงสำหรับลูกจะมีโชคมีชัยมีวาสนามีแก้วแหวนเงินทอง มีสุขภาพร่างกายที่ดีลูก
สามห้าศูนย์นะครับเด้อ
ก็อธิษฐานจิต
อย่าลืมสามห้าศูนย์เด้อ
สามห้าศูนย์นะครับย้ำมาก
อธิษฐานจิตนะอธิษฐานจิตให้ดี
พี่น้อง
ครับ
ก่อนได้ลูกได้ของช้างไปนี่สาธุลูกจุดธูปสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะ ขอองค์เทพเราเทวดาหรือว่าเทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้าอยู่ ประทานพรให้ลูกที่ที่ลูกได้ ได้ของคนกับช้างมาหรือว่าของปู่ประทายได้อธิษฐานจิตมาเนี่ยให้ลูกครอบครัวของลูกมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนอย่าจนอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ลูกจุดธูปเอาลูกจะมีความสุขของนี่มีค่านะ หวยเนี่ยไม่สำคัญเท่าของหรอกลูก หวยนี่นะมันมันเพราะว่าถ้าผีถ้าเขาเรียกว่า ภูมิดีผีก็มาบอกตรงถ้าภูมิภูมิไม่ดีผีก็โกหกได้ของดีหนึ่งนะ คนเมตตาปาณีผีรักผีเมตตาได้ของช้างไปของเป็นมงคลนะลูกนะ ที่หลวงปู่อธิษฐานเนี่ยไม่ใช่ของดำเป็นของขาวปราบมารลูกของที่อยู่ในมือของของปู่ที่เมื่อกี้เอาให้พองคำพองพองไปแล้วอ่าหนุ่มอีสานทิศแก่น อ่าคนกับช้างก็เอาไปแล้วไปอธิษฐานจิตแล้วก็ให้ลูกๆหลานได้บูชาต่อคิดถึงปู่ประทายนะลูกนะอย่างเดียว ปู่ประทายไม่ได้เก่งมากหรอกแต่ว่าปู่ประทาย ชอบถวายของจะมีชื่อเสียงนั่นแหละบารมีของหลวงปู่ที่เกิดหลวงปู่ไม่สะสมหรอกลูกดังนั้นของที่ปู่เนี่ยสั่งเลยลูกนะ ปู่อยากให้ลูกสั่งถึงสามถ้าไม่มี